ผมเคยคิดว่าผมเป็นคนเข้าสังคมยากและคงจะไม่โดดเด่นไปตลอดชีวิต ความไม่มั่นใจกัดกินชีวิตของผมไปทีละน้อย ก่อนที่ผมจะได้กลับมาคิดว่า ชีวิตของผมสามารถดีได้มากกว่านี้ ผมตระหนักได้ว่าทักษะที่สำคัญมากในการใช้ชีวิต คือทักษะการพูดครับ ผมซื้อหนังสืออย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็นของคุณยาสุดะทาตาชิ โดยเนื้อหาเล่าถึงการทำยังไงให้คุยเล่นได้เหมือนกับคนระดับชั้นแนวหน้า เนื้อหาที่สะกิดใจผมคือการที่ได้อ่านเรื่องราวของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนอันดับหนึ่งของโลกที่โดนถามจากนักเรียนว่าจะเป็นผู้บริหารได้อย่างไร และคำตอบที่คุณวอร์เรนให้ไปก็คือ ต้องมีทักษะการพูดครับ โดยเริ่มแรกคุณวอร์เรนไม่ได้เป็นคนที่เข้าสังคมเก่งแต่เมื่อเวลาได้ผ่านไปเขาได้เข้าใจว่าทักษะการพูดมันสำคัญ และมันต้องใช้เวลาและประสบการณ์ ผมอยากจะขอเล่าเรื่องของตัวเองตอนเรียนอยู่ชั้นมัธยมว่าในเวลานั้น ผมคิดว่าผมจะเป็นแค่ไอ้จืดคนหนึ่งที่ไม่มีใครอยากคุยด้วย การพูดการเข้าสังคมของผมไม่ได้ดีเลยครับ บ่อยครั้งผมมักถูกทิ้งไว้คนเดียว ท่ามกลางนักเรียนมัธยมที่มีกลุ่มเพื่อนเต็มไปหมด แต่คนที่ถูกทิ้งไว้คนเดียวอย่างผมก็ได้ไปเป็นพิธีกรหน้าเสาธง หน้าที่ที่นักเรียนเห็นพ้องต้องกันว่าต้องเป็นคนที่พูดเก่ง ในการเป็นพิธีกรหน้าเสาธงผมก็ฝึกพูดกับอาจารย์ที่ดูแลฝ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่ดูแลผมอยู่ณตอนนั้น จุดเริ่มต้นของผมที่เข้ามาเป็นเนี่ยเพราะผมอยากที่จะเป็นใครสักคนที่มีคนจำได้ ผมกลัวที่จะถูกทิ้งจากเพื่อนๆที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ตอนนั้นก็ลำบากพอสมควรเลยครับ กว่าจะกล้าจับไมค์ไปยืนต่อหน้าคนอื่นได้ ตอนกลับบ้านเองผมก็ฝึกพูดอยู่คนเดียว จินตนาการว่ามีคนฟังผมอยู่ประมาณ 10-20 คน ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ดีนะในตอนนั้นน่ะ แต่พอหน้างานจริงมีนักเรียนอยู่พันกว่าคนครับ เรียกว่าเหนือจินตนาการ บางวันก็พูดผิดพูดถูกพูดไม่ชัดกว่าจะเข้ารูปเข้ารอยก็ปาไปปีหนึ่ง ผมจึงเข้าใจเป็นอย่างยิ่งว่าการที่ผมเป็นผมจนถึงทุกวันนี้ มันผ่านเวลาและประสบการณ์เยอะจริงๆครับ ผมยังไม่อยากเชื่อเลยว่าก่อนจบมัธยมปลายมีรุ่นน้องมาปลื้มผม เพราะผมดูเป็นคนเงียบๆแต่ทำไมเวลาพูดมันถึงเป็นคนละคน ก็ต้องขอบคุณน้องเขาจริงๆที่ให้กำลังใจ และภารกิจการฝึกพูดของผมก็ยังไม่จบลง มันยังมีเรื่องให้เรียนอีกเยอะเลยครับในชีวิตนี้ ในตอนท้ายของเรื่องราวคุณยาสุดะได้อธิบายเพิ่มเติมว่า เราคนที่ไม่มั่นใจและกลัวว่าจะเป็นนักพูดที่ดีไม่ได้ ความจริงแล้วพวกเขาสามารถเป็นได้นะครับ ด้วยอุดมคติในการพูดผสมผสานกับความอยากที่จะเปลี่ยนแปลง และสิ่งสำคัญที่สุด คือการลงมือทำครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง อย่าลืมตั้งเป็น Notification ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ